ในรอบหลายปีที่ผ่านมา ประเทศไทยได้เกิดเหตุการณ์อุทกภัยหรือน้ำท่วมในหลายจังหวัดของทุกภาค และดูเหมือนจะทวีความรุนแรงมากขึ้น ซึ่งเกิดจากสาเหตุและปัจจัยในหลายด้าน เช่นการเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องทำให้ระบายน้ำไม่ทัน จึงเกิดสภาวะน้ำท่วมหรือน้ำท่วมฉับพลันทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นอย่างมาก
หลังเลือดน้ำตา สู้แรงวารี มีแต่เพียงศรัทธา แห่งความรักและผูกพัน
ในจังหวัดนครศรีธรรมราชเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมในช่วงเวลาเดียวกัน และสาเหตุเดียวกันถึง 3 ปีติดในช่วงเดือนธันวาคมของทุกปี โดยเฉพาะอำเภอทุ่งสงและในพื้นที่ตำบลที่วัง เนื่องจากตำบลที่วังเป็นพื้นที่รองรับน้ำและเป็นทางผ่านของมวลน้ำที่มาจากอำเภอทุ่งสงทำให้ในช่วงระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา พี่น้องชาวตำบลที่วังต้องประสบกับปัญหาน้ำท่วมอย่างหนัก บ้านเรือนและทรัพย์สินได้รับความเสียหายรวมถึงพื้นที่ทางการเกษตรทำให้พี่น้องชาวตำบลที่วังได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก จากวิกฤตการณ์น้ำท่วมดังกล่าวทำให้เทศบาลตำบลที่วังนำโดยนายประทีปศรีแก้ว นายกเทศมนตรีตำบลที่วัง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลได้ตระหนัก และเล็งเห็นถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวตำบลที่วัง จึงได้วางแผนและเตรียมความพร้อมในการบริหารจัดการน้ำ
ก็มีเพียงครั้งนี้ ที่น้ำฝนไหลรี น้ำเพียงไหล
สวัสดีครับ พี่น้องชาวตำบลที่วัง
จากแนวคิดการบริหารจัดการน้ำ
กับผมนายประทีปศรีแก้ว
การวางแผน การลงพื้นที่สำรวจ และบูรณาการร่วมกันจากหลากหลายหน่วยงาน ทั้งภาครัฐและเอกชน ทำให้การระบายน้ำในเส้นทางน้ำสายหลักและสายรองของตำบลที่วัง มีประสิทธิภาพและรวดเร็วขึ้น สามารถป้องกันการเกิดปัญหาอุทกภัย ในพื้นที่ตำบลที่วังอย่างเห็นได้ชัด
ฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน